พี่ติง
ครับ
คุณไอซ์ไปเปิดคนนั้นปูดคนนี้โดนเขาเปิดเรื่องเงินสองแสนบริจาคเข้าพรรคกับเรื่องจักรยานตอนปั่นหาเสียงอะพี่
ไอ้คนเปิดนี่ก็ปูดอีกแล้วฮะเพราะว่า เมื่อตรวจสอบจักรยานคันละห้าพันเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือคุณไอซ์เขาตอบว่าไอ้จักรยานเนี่ยรวมทุกคันแล้วมันก็ไม่ถึงสองแสนตามเกณฑ์ที่จะต้องแจ้งปปชนะฮะส่วนเงินบริจาคเข้าพรรคเนี่ยสองแสนบาทคุณไอซ์บอกว่าพรรคมันก็ไม่มีเงินอ่ะก็รู้อยู่
ปปช พรรคยากจน
พรรคไม่มีเงินไม่มีทุนเทาไม่มีทุนสแกมเมอร์ไม่มีทุนค้าปลีกไม่มีทุนพลังงาน
ไม่มีทุน
สแกมเมอร์ชาติชั่ว
เออ <laughs> มันต้องคำนี้ด้วยดิ
เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาก็คงจะอดมื้อกินมื้อแล้วก็บริจาคไปสองแสนก็คนจะต้องเอ่อเงินเดือนสสมันก็เดือนละแสนกว่าบาทเนาะก็น่าจะอดสองเดือนมั้งแล้วก็ไปจ่าย
อืม โอ้จงเดินแบบไม่กินอะไรเลย
เออเอาแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าไอ้เงินบริจาคพรรคเนี่ยคุณต้องไปดูทุกพรรคด้วยนะเพราะบางพรรคมีเงินบริจาคยี่สิบล้านเนี่ยจะมีคนบริจาคแค่ไม่ถึงสิบคนอย่างเงี้ยมีคนบริจาคแค่ห้าคนแปดคนอย่างเงี้ย
อ่ะ แปลว่าคนที่บริจาคเนี่ยจะบริจาคทีแบบเป็นก้อนใหญ่ๆ
เอออย่างคุณไอซ์เนี่ยบริจาคสองแสนแต่เขาก็ตั้งคำถามแหละคุณเท้งเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็รวยกว่าอีกทำไมบริจาคแค่สองหมื่นกว่าบาทแล้วคุณไอซ์เนี่ยเป็นสส
อืม เออ
ตัวน้อยๆบริจาคตั้งสองแสนเขาก็เลยสงสัยเรื่องที่มาของเงิน
เออเออ เออ อืม
ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่อุดมการณ์ใช่ไหมถ้าคุณรักลุงป้อมคุณก็บริจาคพลังประชารัฐ
อืม อืม
คุณรักร้อยเอกธรรมนัสคุณก็ไปบริจาคกล้าทำ
อืม
ถ้าคุณชอบประชาชนคุณก็บริจาคประชาชน
อืม
ส่วนเงินบริจาคเนี่ยมันก็แล้วแต่เขาเรียกอะไรวะมันแล้วแต่ฐานะแล้วแต่ความชอบแล้วแต่อะไรคือคนจนแม่งก็ทำดีทำหมดตัวก็มีเหมือนกันนะ
อืม อ๋อจริงก็ไม่งั้นตามวัดจะมีเงินเยอะแยะได้ไงอะ
อืม เอออะไรแบบพอปูดมาเนี่ยเรื่องมันแค่นี้มันก็เรื่องขี้หมูลายขี้หมาแห้งมาเรื่องจักรยานอ่ะ
แต่ว่าคุณไอซ์รัชนกโดนเขาเปิดมาเสร็จแล้วชี้แจงกลับไปปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะต้องชี้แจงฝั่งของเขาบ้างเพราะคุณไอซ์เนี่ยก็ไปเปิดเขาต่ออีก
เออ คนอื่นเนี่ยเขาก็คุณไอซ์เนี่ยก็เปิดเลยแหละว่าคุณไผ่เนี่ยนะเป็นสสมาตั้งสองสองรัฐบาลแล้วเนี่ย เป็นถึงเลขาธิการพรรคเนี่ยทำไมเขาถึงไม่กล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี
ยังไม่เคยเป็นเลย
เออยังไม่เคยเป็นรัฐมนตรีเลยเขาก็ไปดูแต่เรื่องสมัยอู่วันพอยต์อะไรต่ออะไรพวกนี้นะเราก็ไปว่ากันไปตามนั้นนะฮะแต่สำคัญก็คือคุณไผ่โดนเปิดบ้างนะคนในออนไลน์เนี่ยเปิดว่าใส่เสื้อบาลองเซก้าตัวละ เก้าหมื่นแปดพัน
โอ้โหแพงว่ะ
นะฮะใส่พวกไอ้กับมีกระเป๋าดีออะไรต่ออะไรเนี่ยสามแสนกว่าเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
อ่า อืมอืม แบรนด์เนม
อ่าไผ่ก็บอกว่ามันเป็นเงินบริสุทธิ์แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมก็ชี้แจงหลังจากหมดสภาพสสหมดเทอมนะฮะ
อืม อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คือถ้าเราบริสุทธิ์เนี่ยเราก็เปิดไปเถอะครับ
ก็ให้ตรวจสอบไป
เออเราไม่มีแผลเราก็ตรวจสอบคนอื่นไปนะครับแต่ถ้าเรามีแผลคนอื่นเขาตรวจสอบกันมาบ้างเนี่ยมันก็จะหงายหลังไปอย่างเงี้ยแหละครับ
อ่ะติดตามดูค่ะคุณผู้ชมคะทางติ่งข่าวนะคะหน้าจอทีวีช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลขยี่สิบสามทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีวันอาทิตย์มีติ่งข่าวสุดสัปดาห์ตอน เก้าโมงเช้าด้วยค่ะ